เพื่อนๆรู้ไหมครับ ระบบเผาผลาญที่พังแล้วนะครับ ยังสามารถซ่อมได้อยู่นะนะครับเนาะถ้าเพื่อนฟังคลิปนี้จนจบนะครับ สามารถนำไปปรับใช้กับการลดน้ำหนักของพวกเราได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าดีก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ ระบบการเผาผลาญที่เสียหายนะครับ สาเหตุเกือบทั้งหมดเนี่ยล้วนมาจากการลดน้ำหนักที่แบบผิดวิธีมาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นลดบทแบบอดอาหาร อดข้ามมื้ออาหาร ทานยาลดน้ำหนักออกกำลังกายที่หนักเกินไปนะครับ หรืออีกส่วนหนึ่งนะครับอาจจะมาจากโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัวนะครับ อย่างเช่นพวกไทรอยด์ไฮโปไทรอยด์อะไรต่างพวกนี้นะครับทำให้การเผาผลาญเสียหายนะ เมื่อมีการเผาผลาญของคุณพังมาแล้วนะครับ จะทำให้เกิดสภาวะอ้วนง่ายขึ้นในตัวคนทุกคนที่เกิดสภาวะแบบนั้น ยิ่งทิ้งนานไปใช้วิถีชีวิตแบบนั้นนานไปนะครับ คุณก็ยิ่งอ้วนง่ายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และวิธีซ่อมแซมเขาทำยังไงกันอ่ามีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยนะครับ เรื่องการออกกำลังกายนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณต้องมีความสม่ำเสมอนะครับ วันละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีนะครับ สัปดาห์สัก ห้า วันนะครับ ใน เจ็ด วันเนี่ยนะครับ ทั้ง cardio ทั้ง weight training นะครับ อีกสัก สอง วันก็พักให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองบ้าง ส่วนที่สองเลยครับ ทานโปรตีนนะครับ โปรตีนนะครับที่จะช่วยเข้าไปนะครับ ก็ต้องอยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ของน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ เพื่อตัวนี้เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ และก็พัฒนาระบบการเผาผลาญให้ค่อยๆดีขึ้นมาปรับมา ส่วนที่สามนะน้ำเปล่าครับของที่ถูกสุดเลยนะครับ น้ำ สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะครับ ผมมีคลิปก่อนที่เคยโพสต์ทิ้งไว้แล้วนะครับว่าการกินน้ำยังไงให้ผอมนะครับลองไปกลับไปดูดูนะ ส่วนที่สามนะครับทานวิตามินในกลุ่มวิตามิน B ครับ โดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ สอง หก อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้นะครับเขาจะช่วยพัฒนาการเผาผลาญนะครับ โดยเผาคาร์โบไฮเดรตเผาไขมันนะครับเนี่ยเผาผลาญได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นนะครับเนาะแล้วอันที่ห้าเลยนะครับ อย่านอนให้เกินสี่ทุ่ม หลับให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ การนอนมากพอเนี่ยมันจะทำให้ growth hormone เนี่ยออกมาทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ช่วยระบบการเผาผลาญเนี่ยของเราก็จะซ่อมแซมได้ไวขึ้นดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนท่านใดนะครับสนใจอยากจะปรึกษาเรื่องการลดน้ำหนักก็ดีนะครับอยากจะเพิ่มน้ำหนักก็ดีครับพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงนะครับเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยกลับไปดูให้นะครับ